สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมบำรุงรักษารถยนต์นะครับคันนี้ Ford Ranger เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะมาด้วยอาการ ปั๊มคลัตช์รั่ว เหยียบคลัตช์แล้วมีปัญหานะคลัตช์ไม่เด้งกลับนะใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ ไปดูสาเหตุเบื้องต้นกันนะว่าคันนี้เป็นที่อะไรเดี๋ยวไปตรวจสอบด้วยกันเลยครับผม อ่าคันนี้นะฮะ ลูกค้ายกรถมานะฮะเพราะว่าขับไม่ได้ใส่เกียร์ไม่ได้นะเป็นเกียร์แมนนวลเป็นเกียร์กระปุกธรรมดานะ ตรวจสอบเบื้องต้น เราเจอ นี่อันนี้เขาเรียก ฝักบัวปั๊มคลัตช์นะฮะรั่วหรือ มีปัญหานะครับนี่นะตัวนี้นะเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับผมรั่วจากการที่มันเสื่อมสภาพนะฮะเราต้องทำการ ยกเกียร์ลงมานะครับเพื่อดูปั๊มคลัตช์ ในเกียร์อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็ชอบมีปัญหานะครับผม เวลา service นะเราแนะนำให้เปลี่ยน ปั๊มคลัตช์ก็ฝักบัวนะสองตัวนี้นะใน Ford Ranger คันนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนและแก้ไขกันนะครับ อ้าวครับเราพามาดูอาการเบื้องต้นนะเวลาเหยียบคลัตช์นะ คลัตช์ นี่ฝั่งคลัตช์ด้านซ้ายเนี่ยเขาจะจมอย่างนี้นะต้องใช้เท้า เขี่ยออกมานะตอนนี้เขี่ยไม่ออกแล้ว จมติดไปแล้วนะครับนี่เด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเคเราจะไปทำการแก้ไขกันนะครับ สำหรับ Ranger คันนี้นะเราต้องถอด เสากลางออกก่อนนะครับ อ่าเราจะยกเกียร์ลงนะฮะ นะเดี๋ยวเราจะยกเกียร์ลงมานะครับ แล้วมาดูกันกับตัวที่เป็นปัญหานะฮะ สังเกตนะครับ จะมีคราบน้ำมันไหลซึมลงมานะฮะตอนนี้เป็นคราบของน้ำมันคลัตช์นะครับผม แวบ เดี๋ยวเราจะยิงคานรับน้ำหนักเกียร์ตรงนี้นะครับออกนะฮะ แล้วก็ แท่นเกียร์ นะน็อตตรงนี้สองตัวนะฮะแล้วก็น็อตยึดคาน สี่ตัวนะครับ ส่วนขาเกียร์จะมีน็อตเบอร์สิบด้านในครับสองตัวนะครับ
ดูออกไหมครับ
เราจะถอดออกนะ ผมจะมาบอก ต่อนะ หลังจากเราหย่อนเกียร์ลงมาแล้วนะปลดคานเรียบร้อยนะครับภาพก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เราจะเห็นน็อตเบอร์สิบสองตัวด้านในนะตัวนี้ยึดขาเกียร์อยู่นะครับ ด้านในสองฝั่งนะ สองฝั่งเลยแต่ตอนนี้ผมถอดออกแล้วนะลักษณะน็อตก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะ ผมใช้เมจิก mark ไว้นะครับเพื่อหาตำแหน่งของเกียร์นะ ถ้าเราถอดตัวนี้ ต้อง mark นะฮะ mark ทุกครั้งนะครับ ส่วน ด้านบน ก็เป็นน็อตขาเกียร์นะ เราใช้หกเหลี่ยมถอดออกมานะฮะตอนนี้ ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเค เป็น guideline ไปครับ นะ ประมาณนี้นะแล้วเราจะถอดน็อตรอบเกียร์แล้วก็ยกเกียร์ลงมานะครับผมเรา ถอดน็อตหัวหมูออกหมดเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวยกลงมานะมาดูสาเหตุกันต่อ ระวังนะครับผม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่โดนลงเลย
เอามาดูตัวปัญหากันนะครับภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อันนี้รั่วในระบบนะเนี่ย
นี่
รั่ว
นี่ถ้าไม่ถอดออกมาจะไม่รู้เห็นไหมครับมีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะตัวนี้เป็นปั๊มคลัตช์หรือลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ตัวล่างในเกียร์นะ เยิ้มรั่วแน่นอนนะ ต่อไปเราจะปลดกิ๊บล็อกนะครับ ทำการถอดออกมานะฮะมันจะมีกิ๊บล็อกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ pin lock หรือกิ๊บล็อกนะครับ ตอนนี้โยกแล้วก็หมุนนะครับดึงออกนะครับมันจะมี O-ring ใช่ไหมฮะ
โอลิน
มี O-ring นะครับ ชัดเจนนะ รั่วซึมนะครับผม เอาเดี๋ยวเราให้เห็นชัดๆกันเลยนะเมื่อกี้แดดมันส่องมาทำให้แสงย้อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ขันนะ
จะมีน็อต
จับสองอ่ะ
หัวจีบสามตัวนะครับ เดี๋ยวออดออกมาดูกัน หลังจากเปลี่ยนปั๊มตัวนี้เสร็จนะเราจะยกขึ้นนะครับ แล้วไปดูวิธีการไล่ลมกันนะฮะ
เริ่มส่งสัญญาณรอนะ
ตัวนี้มันจะกด
อืมบีบเข้าตาเด้
นู่นหันไปทางนู้น
อ่ะไม่มี
ตัวนี้มันจะกดเห็นไหม ว้าว้าว้าโอเค อ่านะฮะคันนี้ มาต่อกับงานซ่อมบำรุงนะฮะพอดี ลูกค้าแจ้งนะครับว่าบางทีสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วก็ดับนะฮะ ปัญหาติดแล้วก็ดับส่วนมากนะครับ เป็นปัญหาของ เซ็นเซอร์ ckp นะครับตัวนี้นะอยู่ตรง ตำแหน่งของเกียร์นะฮะ นะอีกตัวก็เป็นเซ็นเซอร์ pcm นะครับตัวนี้อยู่หน้าเครื่องยนต์นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกฝักบัวนะฝักบัว เป็นฝักบัวปั๊มคลัตช์นะครับผม อ่าตัวนี้ทำหน้าที่วาล์วกักแรงดันนะถ้าแกถ้าแรงดันเกินนะหรือกด แรงๆก็ รั่วซึมนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้นะเป็น ปั๊มคลัตช์ล่างนะฮะแล้วก็เป็นลูกปืนกดคลัตช์ด้วยในตัวนะมีปัญหารั่วซึมนะครับ เรายกลงทั้งระบบ เพื่อให้จบปัญหานะฮะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับเกียร์ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ใส่น็อตยึดเข้าไปสามตัวนะครับ ขันล็อกแน่นแน่นนะครับ ขันแน่นๆเลย วับ เดี๋ยวใส่เข้าไปเสร็จนะ เราจะบอกวิธีการ ไล่ลมคลัตช์แบบง่ายๆนะในรุ่นนี้ครับผม ใช้วิธีการกด ก็ถ่างกิ๊บออกมานิดนึงนะครับ ได้ไหม
บ่ามันสูง
มันจะมีบ่ามันอยู่นะครับ ต้องหาจังหวะ หาบ่าให้เจอแล้ว
เข้า
กดพินล็อกเข้าไปนะครับ โอเค แน่นแล้วนะครับ ล็อกได้แล้ว อ้าวต่อไปนะเราจะทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ckp นะครับ อ่านี่เป็นตัวใหม่นะครับเดี๋ยว เราจะนำใส่เข้าไปนะ อ่าครับตัวนี้เป็นตำแหน่งของเซ็นเซอร์ ckp นะครับ เราคลายน็อตเบอร์สิบออกมาแล้วนะเพื่อถอดนะครับ ทีนี้เราจะใส่กลับเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะ ใส่กลับเข้ามานะจะมีน็อตเบอร์แปดล็อกอยู่ อ่า เดี๋ยวเราจะใส่น็อตเข้าไปก่อนนะจะบอกวิธีตั้งนะครับ นี่นะเราคลายน็อตเบอร์แปดไปแล้วนะครับแล้วดันลงสุดนะแบบนี้นะเอาใหม่นะครับ อย่างนี้ให้ดันให้สุดเลย สุด แล้วดันถอยหลังนิดนึงนะครับประมาณ ปลายปากกาหรือประมาณหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็ทำการล็อกน็อตเลยนะครับ โอเค
แน่เลย
ล็อก น็อตแน่นแล้วนะฮะก็
แล้วเวลาแรก
เสียบปลั๊กนะครับผม
ไปไปอย่างเงี้ย
เออ เช็คให้มั่นใจนะครับ โอเค อาจจะระบีหน่อยหล่อลื่นนะครับก่อนยกขึ้นไปนะครับผม
ไปอีก เดี๋ยวระวังท่อ เอายัง ฮะ
ร้อยน็อตประคองก่อน อ่าเดี๋ยวใส่น็อตประคองก่อนนะครับแล้วค่อยดันเกียร์เข้านะฮะ โอเคเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับตำแหน่งเกียร์ตรงนี้เราไม่ได้รื้อไม่เป็นไรนะไม่ต้องตั้งใหม่นะ แล้วก็ น็อตเบอร์สิบสองตัวซ้ายขวา น็อตคันเกียร์หนึ่งตัวนะครับ ไปเราจะเปลี่ยนฝักบัวนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเราแกะออกมานะ มันค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ กิฟ สองตัวนะครับหัวท้ายนะออกแล้วนะดึงออกมาเลยครับ หมดแล้วนะครับ
นอนหยดใส่รถ
ไปออกไปเลยออกไปเลย โอเค
พี่ดู เกี่ยวอย่างนี้ถึงไหมเกี่ยวให้ผมหน่อยอย่างนี้เกี่ยวอย่างนี้เกี่ยวอย่างนี้
ได้แล้วนะครับด้านนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง โอเคใส่เข้าไปแล้วนะครับผมสองฝั่งเลยนะครับ ไปต่อกับ Ford Ranger คันนี้นะครับ มีอีก เพิ่มมาอีกนะคืองานล้างท่อร่วมไอดีนะครับแล้วก็ล้างอินเตอร์นะครับหน้าแผง หม้อน้ำตรงนี้นะฮะ ถอดออกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังถอดท่ออินเตอร์อยู่นะครับ นะ ส่วนในแผง อินเตอร์นะครับที่ล้าง มันจะมาดู ใช้น้ำยาเข้าไปล้างนะครับ เทออกมานะครับ ชัดเจนนะ เดี๋ยวเราล้างให้สะอาดนะแล้วก็จะทำการ เป่านะ เป่าทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับ นะนี่เป็น ท่อร่วมไอดี ชิ้นส่วนนะชิ้นส่วนที่ประกอบในท่อร่วมไอดีนะ สังเกตว่าโอ้โห สกปรกมากนะครับ เห็นไหมครับผม นี่นะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้แบบขาวจั๊วะเลยนะครับ ครับ คันนี้วิ่งมาหลายแสนโลแล้วนะไม่เคยล้างท่อร่วมไอดีเลยนะฮะใน Ford Ranger สองจุดสอง คันนี้นะฮะ อ่า เอฟ ซี มา ทำการซ่อมบำรุงนะดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ แนะนำนะให้ล้างท่อร่วมไอดีทำความสะอาดใหม่อัตราเร่งจะดีขึ้นนะรถจะวิ่งขึ้นอ่า ได้เยอะนะฮะความเร็วนี่พุ่งแน่นอนนะหลังจากล้างท่อร่วมไอดีนี่ชัดเจนนะครับ มาดูเซ็นเซอร์ตำแหน่ง pcm ตัวนี้นะฮะ เราถอดท่อร่วมไอดีออกมาก็เลยง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนแล้วแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ในส่วนของ งานท่อร่วมไอดีนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผม อ่านี่เป็นตัวใหม่นะครับจะนำใส่กลับเข้าไปนะครับตำแหน่งเดิมเขานะครับ ปั๊บ โอเค ต่อไปก็ใส่น็อตนะครับ ส่วนในงานท่อไอดีนะที่ล้างทำความสะอาดใหม่นะฮะ ขาวโบ๊ะเรียบร้อยดีนะครับผม ก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับต้องใส่โอลิงก่อนนะครับผม ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยใส่โอลิงเรียบร้อยก็ประกบท่อร่วมไอดีเข้าไปนะ ในงานซ่อมบำรุง ท่ออินเตอร์ อินเตอร์ถอดออกมาล้างหมดนะฮะคันนี้ อ้าว ทีนี้นะก่อนที่เราจะใส่มอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับเราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะเป่าล้าง ทำความสะอาดใหม่นะ เวลาใส่นะตำแหน่งเขาต้องตรงนะฮะ ถ้าไม่ตรงจะเกิดปัญหาติดขัด
ตัวนี้หัก
ทำให้ ทำให้หักนะฮะนี่ นี่เลยที่ชอบหักและมีปัญหานะในรถรุ่นนี้นะฮะเวลาใส่ต้องตรงนะครับ มีตำแหน่งของเขาอยู่นะครับ ใส่มั่วไม่ได้นะใส่มั่วหักนะครับ จำตำแหน่งให้แม่นนะครับ ปัญหาชอบเกิดนะเวลาเรารื้อล้างท่อร่วมไอดีแล้วใส่ตำแหน่งไม่ตรงนะครับ ในรถรุ่นนี้นะฮะ ฟอร์ด สองจุดสอง นะครับผม เอาเดี๋ยวเราก่อนสตาร์ทนะเราจะทำการไล่น้ำมันก่อนนะเปิดเปิดปิดสวิตช์ on นะฮะเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิดนะครับ
อ่อนยัง
ประมาณนี้หลายๆรอบนะครับผมจนกว่าน้ำมันจะมาตรงนี้มายัง
โอ้ มาแล้ว
มาแล้วโอเครู้เรื่องไล่อีกด้านหนึ่งไล่อีกด้านหนึ่งฮะตัวนี้ เข้าไปหาปั๊มแรงดันน้ำมันนะครับ
เอาตัด
สตาร์ท ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสตาร์ทไม่ติดไม่ต้องตกใจนะครับน้ำมันยังไม่มา กำลังสร้างแรงดันอยู่นะครับผม
ไป
มาเต็มที่แล้วนะครับ ไม่มีฟองอากาศแล้วนะใส่เข้าไปเลย
เสียบปุ๊บ ตัวตัวนี้หยดนะหยดปุ๊บเนี่ยหยดยาว
ไหน
มันไม่ได้หยดช้าๆไอ้ท่อนี้
เห็นยังเห็นยัง
อ่า
โอเค เห็นแล้วนะครับชัดเจนนะครับ
เอา ดันไป ไปอีก
ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผมเดี๋ยวก็ติดนะครับผม
อัพ
อาจารย์บางท่านนะฮะเปลี่ยนกองโซล่านะครับ สตาร์ทไม่ติดตกใจนะครับผม ตอนนี้น้ำมันกำลังเดินทางมาอยู่นะครับ ใจร่มๆ ไปไปไปปาน โอ้มาแล้วนะครับมาแล้ว น้ำมันเต็มระบบแล้วนะครับ เนี่ยเดินเบานิ่งกริบนะหลังจากเร่งไล่น้ำมันมาให้เต็มระบบนะครับ ทีนี้ช็อตเด็ดเราต่อไป ไล่น้ำมันคลัตช์กันนะครับ น้ำมันคลัตช์หรือน้ำมันเบรกที่ใช้ก็ต้องเป็นดอทซีนะครับ ในรุ่นนี้นะครับผม ก็ จะได้ทำก็มืดพอดีนะครับ จะเห็นตัวไล่ ลม คลัตช์นะฮะ นี่จะมีตัวอยู่ตรงนี้นะ นี่ดึงออกมานะครับ เป็นตัวปิดฝุ่นนะครับ
เดี๋ยวถึงสุดดิ ไอ้ไอ้นั่นอ่ะ
แล้วก็ กิ๊บจะมีสองตัวนะครับ
เราดึงตัวที่สองออก
อ่าให้เราดึงตัวที่สองออกนะดึงออกมาหนึ่ง หนึ่งล็อกแล้วก็ดึงตัวนี้ถอยออกเวลาย้ำเบรกนะฮะ พอไปสังเกตนะครับเดี๋ยวจะทำการไล่ลมคลัตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้คนหนึ่งย้ำคลัตช์ด้านบนนะครับ เราใช้ ตัวไล่ลมเบรกนะ
เย็บ
ดูดน้ำมันเบรกออกมานะครับ หรือว่าน้ำมันคลัตช์นั่นเองนะ
ย้ำ เย็บ
อ่าเวลาไล่เสร็จนะก็กดหัว แป๊บหรือว่าหัวสายดันเข้ามาที่เดิมนะฮะแล้วก็ทำการกด กิ๊บล็อกตัวนี้เข้าไปนะ ตอนนี้คลัตช์ได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาคันนี้เราทำการ ซ่อมบำรุงนะจบแล้วนะฮะตั้งแต่ ชุดคลัตช์นะ เป็นปั๊ม คลัตช์แล้วก็ ฝักบัวนะไล่ระบบน้ำมันใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนระบบ เซ็นเซอร์นะพวก ckp นะครับล้างท่อร่วมไอดีนะ ท่ออินเตอร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ โอ้ย อ่าหลังจากที่เราวิ่งทดสอบนะ ใส่เกียร์ได้ตามปกติครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเสร็จแล้วนะคันนี้พร้อมส่งมอบลูกค้านะครับผม อ่า ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับสลับมีสลับไม่เป็นไรนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.